โอเคไป อีโคเซ
นั่งขี้ใช่ไหม
<laughs> ส้วมไปเลยเอาส้วมไปเลย
<chuckles> มึงดูดิ
เอาออกไงเนี่ย
เดี๋ยว
ออกไง
รอก่อนแต่ว่ามันค้างวะต้องรอต้องรอต้องรอ
โอเคโอเคเอ้า
นี่ไงขี้ออกมา <chuckles> ทำไมมึงดูขี้ดิ
ขี้
<chuckles>
<laughs> เป็นก้อนเลย ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> โอ้ยมึงดูบ้านด้านหน้าดิ
โอ้โหบ้านด้านหน้าแบบ
โอ้โห
<chuckles> บ้านด้านหน้าไม่โคตรเละอะ
อุ้ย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 ยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้ปอกกระเด็นยังไอ้ปอกยังไม่กระเด็นอู้อู้อ่า
<chuckles> เอาเอารถไฟเอารถไฟ
ไหนไหนไหนรถไฟเนี่ย อู้ trains เกลียดพื้นตรงที่มันแบบมันนี่ตลอดเวลาแล้วมันขึ้นยากมากเลย รถไฟออกแล้วรถไฟออก
น้ำนายนั่งข้างๆเลย
อู้ อู้ไปแล้ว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  <laughs> นี่มาทั้งรั้วมาทั้งบ้านเลยอะเปา
ไหน <laughs>
ด้านหลัง เฮ้ยมัน first person ด้วยนะ <laughs> มึงดูมุมมอง first person นี่โคตรเวียนหัวเลย
<chuckles> อันนี้คือสิ่งที่มึงจะเห็นในชีวิตจริงเว้ย
โอ้
First person อะ
โอ้แล้วมึงดูด้านนอกเลย อุ้ยอุ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อุ้ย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 
เด้งเด้งออกมา
อือ
ถ้าเธอถ้าเธอคิดว่าเธอจะตก map อะให้เธอเด้งออกมาเว้ยมันจะดูได้นานขึ้นบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
อ๋อ อู้ ไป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 
ตรงมุม
เฮ้ยนั่งดิวะ ของกูไม่นั่งอ่ะโอเคนั่งแล้วนั่งแล้ว
เออนั่งเหรอ
ใจหายโอ้
ไอ้เหี้ยชนบ้าน
ไอ้ไอ้
<laughs>
แทรกตัว
บ้านหลังนี้น้ำนายบ้านหลังนี้
อู้บ้านใหญ่บ้านใหญ่ เนี่ยเนี่ยเข้าไงวะโอ้เข้ามาละชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
อยู่ชั้นบนชั้นบนชั้นสอง
เดี๋ยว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  อุ้ย
เราอยู่ตรง
นอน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 กูนอนละ
กูเป็นผู้หญิงเหรอวะ <chuckles>
ใช่
ไอ้เหี้ยทั้งรั้วมาอีกแล้ว
นี่ไงบ้านพร้อมรั้วเนี่ย บ้านพร้อมรั้ว
บ้านรั้ว <chuckles>
มีรถอยู่ด้านในนะคันที่แล้ว
แล้วแล้วรถแม่งก็จะออกมาแล้วบ้านกูแม่งขึ้นรั้ว
ไอ้ ไอ้เหี้ยบ้านแม่งตอนแรกอยู่ในรั้วแม่งปีนรั้วออกมา เฮ้ยแล้วใครมานั่งอยู่ด้านนอกเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ตายน้ำนาย
เออ มึงดูบ้าน อู้อู้อู้
แล้วไอ้คนด้านหน้าล่ะไอ้ อ้าว
อู้อู้
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ
โดนอะไรสักอย่างนี่แหละก็เด้งออกมา
มานี่มานี่เราเราเรารู้ว่าเธอชอบบางสิ่งบางอย่างเว้ยตรงนี้ตรงนี้
Minecraft โอ้ยติดบ้านติดติดบ้านไฟไหม้อะ
ไม่ครับติดบั๊กในชีวิตจริง
บ้านครับบักไอ้เชี่ยแล้วนี่ไปทางรั้วอีกแล้ว
<chuckles> แล้วมึงดูบ้านบ้านไฟไหม้ดิ
มันไม่ใช่บ้านไอ้เปาดูอย่างก็ไอ้บ้านพริก
<chuckles>
แล้วพิงซับเวย์มาจากไหนเนี่ยตรงอ๋อนี่ไงเนี่ย
<chuckles>
ตึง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  ตึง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 
เพลงซับเวย์
ป้าอย่าเพิ่งทิ้งกู โอเค
อะไรดอลลาร์เมื่อกี้ดอลลาร์
ดอลลาร์อยู่นะ
เดี๋ยว ทำไมกูได้เสียงดอลลาร์วะ
นี่ไงดอลลาร์ ขอดูหน้าดอลลาร์ชัดๆดิ ดอลลาร์ไปโดนตัวไหนมาลูก โอ้ อู้อู้
เห็นมึงอยู่ด้านหลัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย กูเห็นมึงอยู่นั่นนาน กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว กูยังไม่ตายกูยังคงหายใจอันนึงกูตายแล้วกูล่วงลงมาแล้วอู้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 โอ้
โอ้ วิ่งดอลลาร์
ดอลลาร์ติดอยู่ตรง
กูเบื่อเสียงดอลลาร์
ทำไมบ้านมันตรงมาแบบ slow mo ใช่ ไอ้บ้านบินได้ ไอ้เปาไอ้เปา
แต่ว่ามันคงจะไม่ลง เพราะว่ามันไม่น่าจะลงแล้ว
กลัวมันจะลอยอย่างนี้ไปตลอดแน่
นายน้ำนายมานี่มานี่รู้ว่าเราจะเอาวันไหนโรงพยาบาล
นี่นะ
ศรีธัญญา ไม่ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
เวลาถือสปริงมันขึ้นฟ้าเหรอเฮ้ยความรู้ใหม่
สุดยอด ปิงต่อ
กว่ารอดกว่ารอดแม่งไม่รอดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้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 
แค่สปริงต่อ
เราเราออกมาด้านด้านด้านข้างแล้วนะ
ลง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 เออลงลงน้ำนายออกเลยออกเลย
ออกไงอะกดสปริงความเร็วแล้วก็ออกอะ
อ่าฮะ
อันนึงนะกูจะไปตรงนั้นยังไง
ไม่น่าถึงไม่น่าถึง โอเคไม่ถึง ไม่ถึง ตาย มันต้องเป็นบ้านหลังเล็กๆอะ
เฮ้ยกูรอดกูรอดไอ้เปากูรอด กูรอด กูรอดกูถึงแบบอีกนิดเดียวจริงๆอะ yes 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 Black Door
เดี๋ยวเราลองใช้
เอ
speed ดูดิว่ามันจะเป็นไง
เออวะ ใช้ speed ดูดิ speed มาครับ
ไอ้เหี้ย เร็ว
เร็วขึ้นเป็นกองเลยอู้อู้อู้
กดดับเบิลยู อยู่
อู้อู้
โอ้ยเหี้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นชิบหาย
อู้ อู้ อู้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 ทำไมมันเร็วอย่างนี้ อู้อู้ อู้อู้อู้โดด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  เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ถึงไหม
โอเคถึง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 
ถึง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 
ปี
เย้
นายเลย เราเลย
มึงเลยฮะอ้าว หนึ่งหนึ่งโอเคกูไม่เลยกูไม่เลย กูกูยัง save อยู่กู save อยู่
ไม่ต้องกดอะไรอันนี้น่าจะ
เออแค่ถือไว้เอ้ยโซนิก
ตอนนี้
โดดโดดโดด
เด้งเด้งเด้ง
โอ้โหกูบินได้กูบินได้ ไอ้เชียบไอ้เป้ากูอยู่สูงมาก กูอยู่สูงมาก
นี่นี่เรารู้แล้วแมคโดนัลด์สิ่งที่เธอชอบกินอ่ะ
กูไม่ชอบแม็ก
แต่ต่างประเทศเขาดังนะ
อืม
แล้วเราโอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม็กไอ้เหี้ยทำไมแมคโดนัลด์ตัว
อุ้ย อ้าว เอ็ม
เอ็ม มัน
ตัวเอ็มแม่งหลุดไปแล้วตัวเอ็มแม่งหลุด อันนึงนะนึงนะ
นะ เออห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
แล้วแล้ว อันนึงห้องน้ำอยู่ไหนวะ อุ้ยกูหลุดแม็ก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 กูหลุด กูหลุดแม็กรอด้วย รอด้วยแม็กรอด้วยแม็กแม็กรอด้วยกูหลุดแม็ก กูโดดไปก็ได้ กูหลุดแม็กไอ้กูหลุดแม็ก
โอ้โห
อะไรวะ อะไรอ่ะไม่เห็นอ่ะ
กูเด้ง
กูไม่เห็นอ่ะ
กูเด้งขึ้นฟ้า
เอ้ากูตาย อ่ะ กูไม่เห็นอ่ะ
กูเด้งฟ้า
กูไม่เห็นอ่ะ กูไม่เห็นอ่ะไอ้เป้ากูไม่เห็นอ่ะไอ้เสียดายอ่ะไอ้เป้าเอาใหม่เอาใหม่กูอยากเห็นไอ้
เมื่อกี้กูเด้งฟ้าไปเราต้อง ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ อู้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 กูแดงขึ้นฟ้าไปแล้ว กู กู กูแดงขึ้นฟ้า
เรียบร้อย
อ่าโอ้ตัวกูหลุดเป็นพิกเซลเลยตัวกู ตัวกูตัวกูกลายเป็นพิกเซลเลย ตัวกูกลายเป็นพิกเซลเลย ตัวกู โอ้
มันโคตรกาวอ่ะ มันโคตรกาวเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กู
ห้องห้องส้วมบินได้อะทำไมมันไม่มีขี้ออกมาจากไอ้ตรงด้านล่างโถเลยวะ
เหี้ยมึงดูสภาพกูตอนนี้ ไอ้เหี้ย